มานี่มานั่งนี่ให้น้องไปนั่งหัน เธอมานั่งรอให้เรา นั่งยังไม่หัน
ขยับเข้ามาอีกค่ะนัดนัดนัดไกลเกินลูก ขยับเข้ามาอีกค่ะ มันบหอด ใครที่มือยาวๆก็คีบส่งส่งให้เพื่อนด้วยค่ะ
เอาให้น้องก่อนนะลูกตักให้น้องอนุบาลกินก่อนตัวเองค่อยกิน เออ
ดูแลน้องดูแลน้องค่ะ โอ้จีจี้ เอา อ่า ดูแลน้องด้วย เป็นไงติวเตอร์ อืม อืม ใครอยู่คนเดียวอยู่กับเอื่อย อันนี้สุกยังเอ่ย น้องกินถ้วยเดียวนึงดอกลูก อ้าวเด็กหญิงยุพา เป็นไงคะ เด็กหญิงยุพา
อร่อยค่ะ
<laughs>
เอาอีกว่าน้ำนี่ซุ่ม เขามีน้ำของเขาปะเนี่ย เก็บขืนมันเต็มใบตัวลูก เอาผักใส่
กินให้หมดนะคะ
เอาเส้นใส่ ผู้ใดกินบ่เหมือนมือเอิญย่ายเลยเด้อ
ได้จุกกระยาก
อยากที่เดี๋ยวนี้ถ่ายเด็กหน่อยเอิญ
คุณครูตองคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันพิเศษอะไรคะวันนี้
ดีวะ วันนี้เราเลี้ยงฉลองก่อนปิดเทอม
อืมอืม
ก็เลยให้ เด็กกินได้กินอร่อยอร่อย
อร่อย อร่อย ตามใจชอบเลยอ่า
ตามใจชอบเยอะๆแยะๆไปหมดเลย
เยอะๆอ่ะก่อนที่จะเข้าสู่สนามสอบ
ใช่ วันปกติอาหารก็ เกินพอวันนี้ก็
เยอะอยู่แล้วอ่ะ
วันนี้ก็ยอดเยี่ยมพรีเมียมเลย
อ่าพี่ พรีเมียมเข้าไปอีกใช่ไหมคะ ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่สนามสอบนะคะ เราสนับสนุนกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเริ่มสอบแล้วค่ะ อ่า สอบแล้วก็จะได้ปิดพักผ่อน
เดี๋ยวเอาเนื้อลงอีก